สวัสดีตอนบ่ายค่ะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนเรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้ไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาสรุปความหมายของคำว่าจิตมืดและก็จิตสว่างนะคะ ตอนบ่ายค่ะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนเรื่องจิตมืดจิตสว่างไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาบอกความหมายของจิตมืดจิตสว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนตอบทีละคนก่อนนะคะ ใครจะบอกความหมายกับครูยกมือค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่าจิตมืดก่อนนะคะ เดี๋ยวใครจะช่วยครูสรุปบ้างยกมือก่อนค่ะ ความหมายของจิตมืดคืออะไรคะ
จิตมืดคือจิตที่คิดแต่สิ่งที่ไม่ดี และสั่งให้ทำแต่สิ่งที่ไม่ดี
ค่ะส่วนความหมายของจิตสว่างใครจะเป็นคนตอบค่ะ
จิตสว่างคือจิตที่คิดแต่สิ่งที่ดี หรือสั่งให้เราทำสิ่งแต่ความดีค่ะ
ค่ะมีใครจะตอบอีกไหมคะจิตมืดคือมีอีกไหมมีใครจะตอบอีกใครจะสรุปอีกจิตมืดคืออะไรคะ
มืดคือจิตที่สั่งให้ทำแต่ความชั่ว
จิตสว่าง จิตที่สั่งให้ทำแต่ความดี
มืดคือสิ่งที่ทำแต่ความชั่ว
ค่ะทีนี้จะให้นักเรียนตอบความหมายของจิตมืดแล้วก็จิตสว่างพร้อมกันนะคะจิตมืดคือ
จิตมืดคือจิตที่ทำแต่ความชั่ว
จิตสว่างคือ
จิตสว่างคือจิตที่ทำแต่ความดี
ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะก็จะให้เราออกมาเขียนกระดานนะคะพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความเป็นจิตมืดแล้วก็จิตสว่างนะคะเดี๋ยวเราจะออกมาเขียนกระดานกันค่ะค่ะเดี๋ยวจะให้ตัวแทนนักเรียนนะคะออกมาเขียนว่าพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความเป็นจิตมืดแล้วก็เป็นจิตสว่างนั้นมีพฤติกรรมอะไรบ้าง พฤติกรรมจิตมืดก่อนนะคะ
ต่อนายได้ไหม ของจิตมืดคือพูดจาหยาบคาย พฤติกรรมของจิตสว่างคือ พูดจาไพเราะค่ะ
พฤติกรรมของจิตมืดคือ ไม่ทำการบ้าน
พฤติกรรมของจิตสว่าง ขยันทำการบ้านค่ะ
พฤติกรรมของจิตมืดคือคิดแต่สิ่งที่ไม่ดี
จิตสว่างคือ คิดแต่สิ่งที่ดี
พฤติกรรมของจิตมืดคือชอบโกหก
พฤติกรรมของจิตสว่างคือไม่พูดโกหก
ระหว่างพฤติกรรมจิตมืดกับจิตสว่าง นักเรียนจะเลือกประพฤติพฤติกรรมแบบไหนคะ
จิตสว่างค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะจะได้ทำแต่ความดี
เลือกจิตสว่าง เพราะว่าจะได้ทำแต่ความดี ระหว่างพฤติกรรมจิตมืดกับจิตสว่าง นักเรียนเลือกจิตสว่าง เพราะว่าอยากเป็นคนดีแล้วก็อยากทำแต่สิ่งดีๆสำหรับวันนี้ก็หมดชั่วโมงลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้อย่าลืมอ่านหนังสือแล้วก็ทำการบ้าน และที่สำคัญให้ทำแต่ความดี เป็นคนจิตใจดี สวัสดีค่ะ